สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้น แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็น ช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ ทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพ ยิ่งช่วงนี้ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จะนำเสนอทุกมิติที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ทั้งสถานการณ์ต่างประเทศและในประเทศให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ แน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประชากรทั่วโลกเลยทุกเพศและทุกวัยด้วยที่ประสบกับภาวะความเครียดนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะสอบถามว่าคุณผู้ชมได้ตรวจเช็คสภาวะความเครียดภายในจิตใจของตัวเองแล้วหรือยัง เพราะตอนนี้ทางกรมสุขภาพจิตมีความห่วงใยค่ะ อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมให้ลองมาเช็คสุขภาพใจและประเมินภาวะสุขภาพจิตของตนเองในเบื้องต้น เพื่อที่จะให้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยภาวะความเครียดของเราอยู่ในระดับไหน และจะส่งผลต่อสุขภาพจิตหรือไม่ ลองเข้าไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะที่ เช็คอิน ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่งเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวที่วันนี้เรายังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะจิตใจนะคะ คุณผู้ชมเคยเกิดอาการเหนื่อยๆว่างเปล่าไม่อยากทำอะไรบ้างไหมคะ ถ้าเกิดมีภาวะแบบนี้เนี่ยนั่นหมายถึงว่าคุณมีปัญหาสุขภาพทางใจมีปัญหาสุขภาพจิตแล้วนะคะ เพราะว่านี่เป็นภาวะที่หลายคนเกิดขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นโรคไม่ได้รุนแรง แต่นี่อาจจะทำให้มีแนวโน้มของภาวะหมดไฟ แล้วกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ ภาวะเหนื่อยๆว่างเปล่าไม่อยากทำอะไรที่ว่านี้เกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรได้บ้าง แล้วเราจะมีวิธีการในการรับมือภาวะแบบนี้ได้อย่างไร ลองไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ การเผชิญหน้ากับโควิด สิบเก้า เป็นเวลานานกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละคนนะคะ หลายคนก็บ่นว่าชีวิตหายไปไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ออกไปไหนมาไหนอย่างสบายใจ เพื่อนหรือญาติๆก็ได้เจอกันน้อยครั้งมากๆ แล้วพอใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองมากขึ้นทุกวัน จะทำให้เรายิ่งรู้สึกเหนื่อย ชีวิตดูไม่มีจุดมุ่งหมายอะไร แรงจูงใจที่อยากไปนั่นไปนี่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ค่อยๆเลือนหายไป กระทั่งเริ่มกังวลใจว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณของอาการซึมเศร้าหรือไม่ แต่อย่าเพิ่งวิตกไปถึงขั้นนั้นนะคะ สภาพที่เป็นอยู่นี้เขาเรียกกันว่าภาวะว่างเปล่าค่ะ เป็นภาวะที่ขาดแรงจูงใจ ไร้จุดมุ่งหมายในชีวิต หรืออารมณ์ที่รู้สึกเหนื่อยๆไม่อยากทำอะไรเป็นพิเศษ ภาวะว่างเปล่าถูกนิยามขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า การศึกษาในสหราชอาณาจักรพบว่าภาวะนี้จะพบมากในวัย ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ปีผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาก็ได้อธิบายถึงสาเหตุว่าเกิดจากอารมณ์เหนื่อยหน่ายกับการพยายามทำอะไรบางอย่างมานาน ยิ่งทำก็ยิ่งพบว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ความรู้สึกเหนื่อยหน่ายไร้จุดมุ่งหมายที่ว่าก็จะเกิดขึ้นมาซ้ำๆเรื้อรัง จนรู้สึกว่างเปล่าและเฉยชากับทุกสิ่งทุกอย่างในที่สุดนั่นเองค่ะ อาการของภาวะว่างเปล่า หนึ่ง รู้สึกเหนื่อยๆ รู้สึกเหนื่อยแต่ไม่หมดไฟ เพราะยังรู้สึกอยากทำอะไรหลายๆอย่าง แต่แค่ยังไม่มีกระจิตกระใจจะทำเท่านั้นเอง สอง รู้สึกไม่สนุกเหมือนก่อน แต่ไม่ได้รู้สึกเศร้าหรือซึมลึกนะคะ สาม รู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีจุดมุ่งหมาย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับหมดความหวัง สี่ ทำงานหรือเรียนได้ไม่เต็มประสิทธิภาพอย่างที่เคย แต่ก็ไม่ถึงกับทำงานไม่ได้ หรือเข้าเรียนไม่ได้ ภาวะว่างเปล่ายังไม่ใช่ความผิดปกติทางจิตหรือเป็นโรคจิตเวชนะคะ แต่ก็นับเป็นปัญหาสุขภาพจิตที่น่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าก็มีหลายคนเหมือนกันที่ไม่รู้ตัวเองว่ากำลังอยู่ในภาวะว่างเปล่า เพราะฉะนั้นเลยไม่ได้รับการแก้ไขหรือการรักษา ภาวะว่างเปล่าก็อาจจะเพิ่มแนวโน้มการเกิดโรคซึมเศร้าได้ถึงสามเท่า แล้วก็ยังเพิ่มความเสี่ยงของโรคทางจิตเวชอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน คราวนี้ลองมาดูวิธีในการรับมือกับภาวะว่างเปล่านี้กันค่ะ หนึ่ง ให้พยายามทำกิจกรรมที่สนุกท้าทาย เช่นเรียนภาษาที่สาม หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆให้ตนเอง สอง ตั้งเป้าหมายเล็กๆในชีวิตแล้วพิชิตให้ได้ เช่น ตั้งเป้าหมายในการจัดห้องใหม่หรือการลดน้ำหนัก สาม หาเวลาทำกิจกรรมที่ชอบ โดยการแบ่งเวลาส่วนตัว ไม่มีผู้อื่นมาขัดจังหวะเพื่อสร้างความก้าวหน้าให้ชีวิตในแต่ละวัน เช่น การทำกิจกรรมทางสังคม การออกกำลังกาย ภาวะว่างเปล่าถึงแม้จะไม่รุนแรง แต่ก็ไม่ควรจะปล่อยผ่านจนกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น เช่นเดียวกันกับความเครียด เชื่อว่าแต่ละคนจะมีอยู่ค่ะ อาจจะมากบ้าง น้อยบ้าง ก็แล้วแต่ปัญหาที่พบเจอ แน่นอนนะคะว่าความเครียดนี้จะมีผลบั่นทอนทั้งทางร่างกายและจิตใจของเราค่ะ ความเครียดหมายถึงการหดตัวของกล้ามเนื้อในส่วนหนึ่ง หรือหลายส่วนของร่างกาย ซึ่งคนทุกคนมีความจำเป็นที่จะต้องมีอยู่เสมอในการดำรงชีวิต เช่นการทรงตัวเคลื่อนไหวทั่วๆไป ซึ่งการศึกษาก็พบว่าทุกครั้งที่เราคิด หรือมีอารมณ์บางอย่างเกิดขึ้น จะต้องมีการหดตัวเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อแห่งใดแห่งหนึ่งในร่างกายเกิดขึ้นควบคู่กันเสมอค่ะ เมื่อเกิดความเครียด ร่างกายของเราอาจจะเกิดอาการเหล่านี้คือมีภาวะหัวใจเต้นแรงและเร็วขึ้นเพื่อฉีดเลือด ซึ่งจะนำออกซิเจนและสารอาหารต่างๆไปเลี้ยงเซลล์ทั่วร่างกาย พร้อมกับขจัดของเสียออกจากกระแสเลือดอย่างเร็ว การหายใจเร็วขึ้น เป็นการหายใจตื้นๆ มีการขับครีนาลีนและฮอร์โมนอื่นๆเข้าสู่กระแสเลือด ม่านตาจะขยายเพื่อให้ได้รับแสงมากขึ้น กล้ามเนื้อหดเกร็งเพื่อเตรียมการเคลื่อนไหวเตรียมสู้หรือหนีเส้นเลือดบริเวณอวัยวะย่อยอาหารหดตัว เหงื่อออกเพราะมีการเผาผลาญอาหารมากขึ้น ทำให้อุณหภูมิของร่างกายเพิ่มขึ้น คราวนี้ลองมาดูผลเสียเมื่อความเครียดเข้ามาครอบงำเราบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง เริ่มต้นเลยคือนอนไม่หลับค่ะ อาจจะเป็นเพราะความเครียดมีส่วนในการกระตุ้นร่างกายให้เกิดฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนแห่งความเครียดหลั่งออกมา จึงทำให้ร่างกายตื่นตัวตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราก็เลยนอนไม่หลับ สอง เกิดภาวะกรดไหลย้อน เนื่องจากความเครียดไปกระตุ้นให้กระเพาะสร้างและหลั่งกรดในกระเพาะอาหารมากขึ้น จนล้นออกมาถึงหลอดอาหาร เป็นเหตุให้เกิดอาการแสบร้อนที่อกที่เป็นอาการของกรดไหลย้อนได้ สาม ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า เมื่อเครียดติดต่อกันเป็นเวลานานก็อาจจะมีโอกาสเสี่ยงทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า แล้วนำไปสู่การทำร้ายร่างกายตนเองนอกจากนี้ก็ยังมีภูมิคุ้มกันที่เสื่อมลง พอร่างกายมีความเครียดสูงขึ้น ฮอร์โมนความเครียดจะไปกดภูมิคุ้มกันให้อ่อนแอลง จนร่างกายเกิดการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นและป่วยในที่สุดค่ะ นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่ความจำจะแย่ลงด้วย ถ้าเกิดมีความเครียดที่มาจากความกลัว จะส่งผลทำให้สมองในส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นสมองที่อยู่บริเวณขมับ มีคุณสมบัติเก็บความทรงจำมีขนาดที่เล็กลงค่ะ แล้วจะทำให้เราจำเหตุการณ์ต่างๆได้ยากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังเสี่ยงต่อโรคหัวใจ จากการศึกษาพบว่าผู้ที่มีอาการเครียด จะทำให้สมองที่มีหน้าที่ควบคุมอารมณ์ทำงานหนักกว่าคนปกติ และส่งผลทำให้มีโอกาสไปกระตุ้นให้เกิดโรคหัวใจได้ง่ายขึ้นด้วยสำหรับวิธีการในการรับมือหรือการช่วยลดความเครียดนั้น ก็อาจจะมีหลากหลายวิธีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ถ้าเกิดว่าทำตามวิธีดังกล่าวนี้ ก็อาจจะช่วยผ่อนคลายได้พอสมควร แต่ก็ไม่มากไม่น้อย โดยให้ทำกันทีละข้อ หรืออาจจะทำได้หลายๆข้อ ถ้าเป็นวิธีแก้ไขที่ปลายเหตุค่ะ อาจจะใช้วิธีการที่ใช้ยาเข้าช่วย ได้แก่ยาหม่อง ยาดม ยาแก้ปวด ยาลดกรดในกระเพาะ ยากล่อมประสาท แต่วิธีการดังกล่าวไม่ได้แก้ไขความเครียดที่ต้นเหตุ อาจทำให้ความเครียดนั้นเกิดขึ้นได้อีกจากการที่ใช้ยาที่ว่านี้ ถ้าหากเป็นวิธีแก้ไขที่ต้นเหตุ ก็ควรต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของแต่ละคน ได้แก่มีงานอดิเรกที่ชอบ ฝึกออกกำลังกาย หรือบริหารร่างกายแบบง่ายๆเป็นต้น การฝึกสมาธิ การออกกำลังกายแบบง่ายๆ การฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อ การนวด การสำรวจท่านั่ง ท่านอน ยืน เดิน และการใช้จินตนาการเป็นต้นค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาหลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าตัวเองอยู่ในภาวะว่างเปล่า เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีวิธีการในการแก้ไข ไม่มีวิธีการในการรักษา สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าได้ถึงสามเท่า แล้วก็อาจจะนำพาไปสู่โรคจิตเวชอื่นๆด้วย ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เนี่ยตั้งต้นใหม่แล้วกัน สังเกตตัวเองให้ดีนะคะ ปรับวิธีคิดของเรา นอกเหนือจากนี้ก็ควรจะหาเวลาทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบ แล้วก็มีการวางเป้าหมายของชีวิต เป็นเป้าหมายเล็กๆก็ได้ แล้วก็หาวิธีการพิชิตเป้าหมายให้ถึง เราเชื่อว่าจะสามารถทำให้คุณกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีไฟในการทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง เอาล่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่ง เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวเช่นเคยนะคะจะพาไปติดตามงานเสวนาของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่เก้าหรือปทพเก้า โควิด Related Topics ค่ะสำหรับวันนี้บ้านขมิ้นชันจะนำเสนอเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูลและระบบตรวจคัดกรองผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้าโดยจะไปติดตามการบรรยายของคุณอธิชาบัณฑิตวรชัยกรรมการผู้จัดการบริษัทพร้อมกรุ๊ปไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
มีเพื่อนนะคะที่บอกว่าเอออยู่ในระบบราชการเกี่ยวกับการป้องกันควบคุมโรคในเขตเมืองนะคะขอความช่วยเหลือนะคะในส่วนของเรื่องการจัดทำระบบนะคะเชื่อมต่อข้อมูลต่างๆแล้วก็ช่วย ให้เราไปคิดนะคะว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงระบบจากการที่เป็นระบบเอกสารนะคะคือกระดาษเยอะๆค่ะแล้วก็ระบบฐานข้อมูลต่างๆที่มันแยกส่วนออกจากกันรวมถึงข้อมูลที่เอ่อมาจากในหลายๆหน่วยงานของภาครัฐนะคะโดยที่ตรงนี้ให้จัดการเข้าสู่ระบบ การทำฐานข้อมูลแบบเป็นระบบนะคะอันนี้คือโจทย์นะโจทย์ที่สองของเราก็คือว่าทำยังไงก็ได้ที่ณเวลานั้นเนี่ยรัฐไม่มี การสนับสนุนเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะก็ให้เราเนี่ยช่วยแบ่งเบาภาระนะคะเรื่องของค่าใช้จ่ายของภาครัฐนะคะโดยที่เนื่องจากว่าตอนนั้นมันมีอุปสรรคเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องด่วนที่เราต้องการการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วนะคะอีกอันนึงที่ เราได้โจทย์มานะคะก็คือ การทำระบบเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่ได้อยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะต้องเริ่มขั้นตอนศูนย์เลยก็คือเริ่มจากการศึกษานะคะศึกษาอะไรบ้างเช่นการเก็บสิ่งส่งตรวจนะคะหรือที่เราเรียกกันว่าสวอปเนี่ยต้องทำยังไงสองแลบวิเคราะห์ผลอย่างไรสามรายงานผลเนี่ยที่มันเป็นการรายงานผลเหล่านี้มันจะต้องรายงานใครบ้างเช่นผู้เข้ารับบริการ ผู้เข้ารับบริการก็จะมีเรื่องของเอ่อความลับข้อมูลนะคะของผู้เอ่อเข้ารับบริการเช่นระบบยืนยันตัวตนมีไหมการแจ้งผลแจ้งด้วยขั้นตอนไหนรูปแบบไหนรวมถึง การที่การเข้าถึงข้อมูลของเจ้าหน้าที่นะคะในการทำงานการส่งต่อการดูแลผู้ป่วยหรือการสอบสวนโรคแล้วก็การควบคุมโรคสุดท้ายก็คือการเชื่อมต่อกับระบบ แซท Code นะคะคราวนี้พอการเข้าถึงระบบต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลนะคะเรื่องแผนฉุกเฉินกรณีที่มันเกิดระบบล่มหรือจะต้องทำงานให้หน้างานทำงานได้ส่วนหนึ่งที่เราได้รับการร้องขอนะคะเพิ่มเติมจากเดิมก็คือเนื่องจากว่าภาวะแรกๆนะคะเราเจอปัญหาเรื่องของการขาดแคลนนะคะขาดแคลนอะไรบ้างเรื่องขาดแคลนเรื่องของน้ำยาการตรวจขาดแคลนเรื่องของเอ่อทรัพยากรต่างๆรวมถึงนะคะ เอ่อสินค้าขาดตลาดเอ่อก็เลยเกิดโมเดลขึ้นมาอีกโมเดลหนึ่งซึ่งเรามองว่าจะทำยังไงนะคะที่ ทำให้สถานการณ์ที่เราจะต้องแก้ไขเนี่ยมีทรัพยากรเพียงพอนะคะแล้วก็ลดการพึ่งพานะคะฉะนั้นก็เลยเกิดช่องทางนะคะอีกช่องทางนึงโดยที่เราเอา ประสบการณ์ในการทำธุรกิจนะคะเข้ามาแมทนะคะโดยที่เรามีเป้าหมายคือต้องการเพิ่มศักยภาพในการตรวจแล้วก็เพิ่มการศักยภาพในในการทำงานให้เร็วขึ้นนะคะสิ่งแรกที่เราทำก่อนเลยก็คือการ lean process โดยที่เราเอาทีมทั้งหมดที่เราระดมได้ที่ทีม ไอ ที เอ่อทีมที่มีประสบการณ์นะคะเข้ามาร่วมระดมแล้วก็ทำ process ขึ้นมาใหม่ฉะนั้นทรัพยากรต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่เช่นคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์ ทุกอย่างนะคะที่เกิดขึ้นในระบบตรงนั้นเนี่ยเนื่องจากเป็นกรณีเร่งด่วนเราก็จะทำการ support เครื่องแล้วก็อุปกรณ์ในหน้างานในทุกๆไซต์งานฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังมองวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะได้สองอย่างจากการหลังจากหมดโควิดไปแล้วนะคะก็คือทรัพยากรมหาศาลนะคะสำหรับการเตรียมเตรียมตัวเรื่องของเอ่อโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะเช่นอุปกรณ์เรื่องของ พี ซี อาร์ เรื่องของอุปกรณ์เรื่องของห้อง negative pressure เรื่องของการรักษาต่างๆรวมถึงบุคลากรนะคะที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วตรงนี้เรามองว่าการลงทุนเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะนะคะก็ในส่วนนี้ในในส่วนของบทสรุปสั้นๆนะคะอย่างที่ที่เรียนนะคะว่าเรามองว่าทรัพยากรที่มีตอนนี้ เราว่าคุ้มค่าสำหรับการลงทุนนะคะ
สำหรับ COVID Related Topics ในวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามระบบราชการท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีคุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุม เวลานี้ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วนะคะ โรงงานข้าวตราฉัตรชูมาตรฐานต้นแบบสถานประกอบกิจการ คุมเข้ม Bubble and Seal ปิดจุดเสี่ยงป้องกันโควิด สิบเก้า ภายใต้โครงการอยุธยาโมเดล ที่ยกระดับความเข้มข้นมาตรการปิดจุดเสี่ยง ป้องกันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า สู่การทำ Bubble and Seal มีโรงงานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วมทั้งหมด สิบ โรงงาน มีเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และกรมควบคุมโรคเป็นที่ปรึกษา ผลปรากฏว่าบริษัทข้าว ซี พี จำกัด หรือโรงงานข้าวตราฉัตรได้รับคัดเลือกเป็นต้นแบบสถานประกอบการที่ใช้มาตรการ Bubble and Seal ได้อย่างมีประสิทธิผล เพื่อให้หน่วยงานราชการและผู้ประกอบการทั่วประเทศได้ศึกษาและนำไปปฏิบัติ Bubble คือกลุ่มแรงงานพักอาศัยนอกโรงงาน เป็นการควบคุมการเดินทางระหว่างที่ทำงานกับที่พักอาศัย ระหว่างเดินทาง คนงานจะไม่สามารถแวะกลางทางได้ เมื่อกลับถึงที่พักแล้วต้องอยู่ภายในเคหสถานเท่านั้น และซีล คือกลุ่มที่พักอาศัยแรงงานอยู่ในรั้วเดียวกัน เป็นการควบคุมไม่ให้คนงานออกไปนอกพื้นที่โรงงาน Bubble and Seal จึงเป็นการควบคุมการระบาดของโรคในสถานประกอบการ เรือนจำ หรือที่พักคนงานที่มีคนทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำมากกว่า ห้าร้อย คนขึ้นไป การดำเนินกิจการภายใต้การปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด โครงการดีๆแบบนี้สามารถนำมาปรับใช้ได้ทุกที่เลย ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ในที่สาธารณะเท่านั้น แต่ยังหมายรวมถึงองค์กรต่างๆ หรือแม้กระทั่งแต่ในบ้านของเราเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะ ยังคงเน้นย้ำเรื่องของการยกการ์ดให้สูงขึ้น อย่าไว้ใจหน้ากากอนามัยจนเกินไปแล้วอย่าเข้าใจว่าวัคซีนที่ฉีดเข้าไปเป็นยาวิเศษ ทุกอย่างต้องปฏิบัติควบคู่กันไป ซึ่งก็หมายรวมถึงการเว้นระยะห่างทางสังคม ล้างมือกันให้บ่อยๆ และไม่รับประทานอาหารร่วมกับใคร เพื่อที่จะให้เรารอดและปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้ว กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ